ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม นี่มีรถบ้านสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับ ไมตี้ครับ สีเทาดำครับ สไตล์แฮ็กบ่าวดอยต้องชมรถรอบๆก่อนครับ ดู body รอบๆครับสีสันครับ โอ้สวยมากเลยครับ สีเงาวิ่งเลยครับ ดูครับ สีเทาแจ่มๆครับ สีสันนี่ 80-90% ครับสวยมากเลยครับ ดูครับ ดูสดทรงครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดู ห้องโดยสารครับ สวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวพาลองได้เลยครับวันนี้ครับ ดูครับสตาร์ทเครื่องได้ไหมครับ ลองกัน มีแบตไหมนะครับ น่าจะแบตหมดครับ แบตหมดแล้วครับเดี๋ยวพาดูเครื่องครับ แต่เฮียแกบอกรถพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บครับ เปิดก่อนครับ โอ้ไม่น่าจะเปิดได้ครับอะไรหลุดไม่รู้ครับเดี๋ยวดูข้างในครับแต่รถพร้อมใช้งานนะครับเฮียแกบอกครับ ดูครับ โทนสีแดงครับเต็มๆครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ จะได้ชมรถสวยๆครับดูครับ ไปแลบเร็วๆหน่อยครับเพราะว่าฝนมาแล้วครับฝนจะตกแล้วครับดูคัสซีครับ ดูครับยางพอวิ่งได้อยู่ครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับดูครับซีครับ คัสซีนี่ผมให้ 70-80% นะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับโอ้สวยเหมือนกันนะครับ ดูครับ นี่ดอกเยอะอยู่ครับดอกข้างหลังครับ นะครับ สวยมากเลยครับ ไม่มีเยิ้มครับไม่หยดไม่ย้อยครับ เดิมๆครับ ใครที่ชอบไมตี้นี่ไม่ควรพลาดครับ ให้ไวเลยครับ ราคานี้ ใครมาก่อนได้ก่อนครับ ขาไม่แพงมากครับ ดูครับ เปิดข้างซ้ายนะครับ เปิดข้างซ้ายดูโทนแดงครับดูครับ เกะ สะอาดสะอ้าน แอร์ครบครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ